สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแสงอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแสงก็จะมาถอนข้าวนะคะ ไปซ่อมที่อื่นนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นร่มนะคะ เห็นไหม เป็นร่มนะคะ เพราะงั้นเนี่ยข้าวจะไม่ดีนะคะ เห็นไหม เขาจะแบบใบ จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เขาเป็นอยู่ เขาเรียกอะไร เรื้อ หรืออะไรสักอย่าง แสงก็ไม่รู้นะคะ แม่เขาบอกมาถอนเอาไปซ่อมนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยได้ข้าวอยู่แล้วนะคะ เป็นโรค เป็นข้าวเป็นโรคนะเนี่ย แสงถอนกล้านะคะ นี่นะ ถอนให้เขาเท่าๆกันนะคะ ให้แบบเป็นกำอะ นี่นะคะ แสงไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ เพราะงั้นสายเนี่ยแสงก็ขอโทษเพื่อนๆก่อนนะ นี่ แบบนี้ที่จริงต้องใช้สองมือจะสะดวกกว่านะ แต่ว่ามือไม่ว่าง <laughs> พยายามให้รากเขาอยู่ในระยะเดียวกันนะคะ เท่าๆกันแบบนี้เนาะ ก็จะได้ไม่ไปปักอ่ะ จะได้สะดวก ข้าวอ่ะ เวลาถอนนะ ถ้าเป็นข้าวอยู่ในน้ำจะถอนง่ายกว่านะคะ รากจะช้ำน้อยกว่า ข้าวที่อยู่บนพื้นนะคะ โอ้ย นี่ขาดเลย ก็ข้าวแสงนี่โดนฝนไปไม่ค่อยขึ้นนะ ต้องเอาไปซ่อม นี่ อันนี้แสงก็ถอนมั่งแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องถอนอีกเยอะนะคะ เนี่ย เวิ้งเนี้ยนะ ถอนออก เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่ได้ข้าวนะคะ จะเห็นตรงนู้น เดี๋ยวแสงจะเดินมาให้ดูว่า มันเห็นชัดเลยว่าต้นน่ะเขาไม่ค่อยโตนะคะ โตไม่เท่ากัน นี่ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตรงนู้นจะหนามากเลยค่ะ เห็นไหม หนาแล้วสวย ตรงนี้มันก็หย่องกระแหย่งมากเลยนะ เดี๋ยวแสงก็ขอถอนริมๆก่อน แล้วค่อยไปถอน ลึกๆทีหลังเนาะ เดี๋ยวแสงขอถอนก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนดำเดี๋ยวก็เจอกันอีกที ตอนนี้นะคะก็ถอนได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ เวิ้งหนึ่งนะคะ แม่เอาข้าวไปซ่อมแล้วนะคะ ก็นู่น อยู่ตรงโน้นนะ กำลังเอาข้าวไปซ่อม ซึ่งแสงเหยียบอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นหอยจิ้ม เสียบเลย <laughs> เสียบแล้วมีเลือดนิดๆนะ เหยียบมา ดู เหลืออีกเยอะเลยนะคะ